ยิ่งขายแพงยิ่งขายดีทำตามนี้ครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังประสบปัญหาคือ ขายไปแล้วลูกค้าต่อรองราคา เจอตัดราคาลูกค้ามัวแต่ ต่อรองนู่นนิดนี่หน่อยแล้วซื้อยากเหลือเกินทำตามนี้ อย่างแรกคุณต้องรู้ว่าการที่คุณมุ่งเน้นแต่การขายของถูก กลยุทธ์เดียวที่คุณใช้คือถูกกว่าชาวบ้านเขาวันหนึ่งที่คุณเข้ามาในธุรกิจคุณก็คิดหมายมั่นปั้นมือเลยไม่เป็นไรฉันจะหาที่ sourcing สินค้าได้ถูกที่สุด และจะมาถล่มตลาดให้ทั้งตลาดมาซื้อกับฉัน คุณกำลังฆ่าตัวตายครับ เพราะการขายของถูกเพียงอย่างเดียว คือการฆ่าตัวตาย เพราะอะไรฮะ เพราะ คุณเปิดโอกาสให้ทุกคนมาแข่งกับคุณได้ฮะ การขายของถูกไม่จำเป็นต้องใช้สมองครับ คนอื่น ซื้อต้นทุน หนึ่งพัน ขาย หนึ่งพันสองร้อย คุณบอกอยากอยากจะชนะเขานะฮะ ก็เป็นแทนที่จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพันกับหนึ่งร้อยแปดสิบ อีกคนนึงอยากจะชนะเป็น หนึ่งพันกับหนึ่งร้อยห้าสิบ อีกคนนึงบอกฉันบวกกำไรเดียว หนึ่งพัน กับหนึ่งร้อย อีกคนนึงบอกฉันบวกกำไรน้อยกว่า หนึ่งพัน กับห้าสิบ บาท อีกคนนึงบอกว่าฉันพร้อมทุ่มตลาดครับ คุณซื้อพันชิ้นใช่ไหมผมซื้อหมื่นชิ้นเลย แต่ผมต้นทุนเก้าร้อยผมขายพันเดียวคุณตายทั้งตลาดเลย นี่คืออะไรนี่คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ อยากที่จะขายของถูก คุณกำลังเดินเข้าสู่ปากเหวแห่งการตัดราคา และสุดท้ายเจ๊งทั้งตลาดครับ ดังนั้นวิธีการที่ผมจะบอกเลยคือ คุณก็ต้องพลิก พลิกมาขายของที่ราคาสูงขึ้นครับ นอกจากนั้นแล้วการขายของถูกเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะโดนลูกค้าด่าเยอะกว่า เพราะอะไรครับ ไม่จำไว้นะไม่ว่าลูกค้าจะซื้อถูกหรือลูกค้าจะซื้อแพง ลูกค้าคาดหวังการการบริการเสมอครับ คุณจะบอกว่าของถูกฉันไม่บริการไม่ได้นะ ลูกค้าโทรมาคุณไม่รับก็โดนด่าเหมือนกันครับ แต่ว่าของถูกคุณไม่มี margin ไม่มีกำไรที่จะไปดูแลได้ แต่ของแพงคุณมี margin มีกำไรที่จะไปดูแลได้ พอของถูกปั๊บเนี่ย คุณ ต้นทุนพันหนึ่งคุณขายพันกับสิบบาทอย่างเงี้ย มันจะไปมีอะไรไป service ได้อะแต่ถ้าเกิดคุณมีต้นทุนพันหนึ่งคุณขายหนึ่งหมื่นอย่างเงี้ย แต่คุณไปเจาะกลุ่มตลาดบนอ่ะ คุณมี margin ที่คุณจะไป service ได้ คุณจะไปบริการได้ แล้วบางคนบอกว่าแล้วถ้าขายซื้อ หนึ่งพัน ขาย หนึ่งหมื่น เนี่ย ใครจะไปซื้อคุณครับ มันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มันอยู่ข้างบนในตลาด ถ้าเกิดคุณมองเป็นพีระมิด มันจะมีกลุ่มคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ยอดบนพีระมิด ที่พร้อมซื้อสินค้าในราคาที่สูง ถ้าบวกบริการที่ดีครับ เครื่องบินหนึ่งลำเนี่ยมีตั้งแต่เครื่องบินที่เป็นชั้น Economy Class คือพวกคนที่อาจจะเน้นราคาถูก และมีอีกกลุ่มคนหนึ่ง Business Class First Class ที่เน้นราคาถูกแต่ว่าเน้นความสบาย ถ้า service ดีบริการดีมีเล้าสามารถจะนั่งยืดขาได้ไม่ต้องเอ่อหัวเข่าชนกับเบาะคนข้างหน้า เขาพร้อมจ่ายราคาสูง กลุ่มคนนี้เป็นกลุ่มคนที่ เขาจะซื่อสัตย์กับแบรนด์คุณ ถ้าเขาชอบที่การบริการ แต่ถ้าเกิดคุณไปโฟกัสกับไอ้กลุ่มคนที่พร้อมจะไปด้วยราคาครับ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเจ้านู้นจัดโปรเจ้านี้จัดโปรมีใครขายตัดราคาบาทหนึ่งห้าสิบตังค์พวกนี้ไปแล้ว ดังนั้นคุณต้องพลิกวิธีการคิดใหม่อ้าวโค้ชแบงค์แต่ว่าเท่าที่ขายมายังไม่มีใครเลยนะที่อยากที่จะพร้อมที่จะซื้อในราคาสูง ผมบอกว่าคุณครับ วันนี้สวนหน้าบ้านคุณเนี่ย คุณทำสวนปลูกดอกไม้เนี่ยคุณปลูกประเภทที่ล่อแมงวันหรือล่อผีเสื้อล่ะฮะ คุณอาจจะปลูกประเภทที่อาจจะล่อแมงวันผีเสื้อก็จะไม่เข้า ถ้าคุณปลูกผีเสื้อแมงวันก็จะไม่เข้าครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะรู้ว่ากลุ่มคนนี้มีจริงไหมผมแนะนำนะให้คุณไปดูพวก แบรนด์พวก Chanel พวกหลุยส์วิตตองนะครับพวกกุชชี่นะฮะหรือไป นาฬิกาปาเต็กฟิลิปอย่างเงี้ยครับให้คุณลองไปดูซิว่าไอ้คนที่มันใช้นาฬิกาเรือนหนึ่งสามล้านห้าล้านสิบล้านหน้าตาเป็นไงไม่มีตัวตนจริงๆไหมหรือว่าเป็นอุปโลกและไอ้คนที่มันต่อแถวกันหน้าชาแนลเนี่ยมันมีตัวตนจริงๆไหมรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงมันมีไหมแล้วพอคุณเข้าไปคุณคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีตัวตนจริงๆนะไม่ใช่ โค้ชแบงค์อุปโลกขึ้นมานะมันมีคนอย่างนี้จริงๆหรือถ้าคุณไปสนามบินคุณลองดูสิครับว่าไอ้คนที่มันขึ้น business class ไอ้คนที่มันขึ้น first class มันมีตัวตนจริงๆไหม มันมีตัวตนจริงๆครับแต่คงจะเถียงอีกอ้าวทำไมไม่เห็นดูกลยุทธ์อย่างบริษัทใหญ่ๆที่ ซี พี เอยนะครับบริษัทใหญ่ๆเอยนะครับก็พยายามจะเอา ใช้กลยุทธ์ให้ราคาให้มันเอื้อมถึงได้หรือว่าราคาถูก แต่คุณครับ มันคนละสเกลมันคนละเรื่อง เขาทำเขามีเงินถุงเงินถังพร้อมจะทุ่มตลาดขนาดนั้น พร้อมจะซื้อมาในราคาถูกเขามีกำลังในการต่อรองให้ได้ของราคาถูกสุดนั่นคือกลยุทธ์ที่เหมาะสำหรับเขา แต่กลยุทธ์นี้ไม่เหมาะสำหรับคุณเบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ย ตังน้อยเนี่ยใช้กลยุทธ์นั้นตายอย่างเดียวครับ เพราะคุณไม่มีสายป่านยาวเท่าเขาครับ ดังนั้นจุดที่สำคัญเลยคือคุณต้องเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับคุณครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามเพจ เอส ไอ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ